สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะมาเพาะเห็ด เห็ดฟางนะครับ ใน บ่อวงส้วมนะครับ วันนี้ก็ได้เตรียมมา อุปกรณ์นี่ครับก็คือฟางนะครับ ฟางเอามาใส่วงส้วมอัดให้แน่นนะครับ หลังเราจะแช่น้ำไปหนึ่งคืนนะครับ เจหนิงว่าอยากกินเห็ดฟางอีกแล้วปีนี้ก็เลย จัดอีกครับเห็ดฟาง อุปกรณ์ของเราก็นะครับ ก็จะมีเชื้อเห็ดฟางนะครับ นี่ผมสั่งมา สามก้อนนะครับ เชื้อเห็ดฟาง แล้วก็จะมีนี่ครับแป้งข้าวเหนียว แล้วก็น้ำยาหัวเชื้อนะครับ เอามาลองเพาะเห็ดฟางนะครับ ในวงวงปอกซีเมนต์นะครับ อันนี้คืออาหาร ของเห็ดฟางนะครับคือต้นกล้วยนะครับนี่ หลังจากเราแช่ ฟางไว้หนึ่งคืนนะครับ ก็เอามาใส่ ในปล่องส้วมนะครับ แล้วก็ ใส่ขี้งัวด้านล่างสักหน่อยนะครับ นี่ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่จะมาลองทำเห็ดฟางในปล่องวงส้วมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีผสมกันเลย ตอนของผมก็ง่ายๆนะครับ นี่เตรียมกระมังครับ อ่ามาแกะเชื้อเห็ดฟางเลยครับ ผมผมใช้วันนี้สามก้อนนะครับดอกปอกวงซีเมนต์หนึ่งปล่องนะครับ แกะเชื้อลงมานะครับแกะออกมาเลยเชื้อ เอาเชื้อเห็ดฟาง นี่ครับ นี่ มาแกะขยี้เลยครับแกะออกนะครับให้มัน แกะออก นี่ครับขยี้ออกให้มัน แกะเชื้อเห็ดฟาง แกะออกเลยครับ อันใดจะ ลองเพาะแบบผมได้นะครับ นี่ครับแกะแกะออกนะครับ ขยี้ให้มันแตกๆนะครับ เผื่อจะมีเห็ดฟางกิน ตามฤดูกาลหน้าหนาวนะถ้าเราเพาะเองนี่ เห็ดจะหวานมากเลยนะครับ เหมือนปีเหมือนปีก่อนๆนะครับ ที่ผม เพาะใส่ในสุ่มไก่พี่น้อง นี่ครับขยี้เชื้อเห็ดให้ แตกๆนะครับ นี่นี้ผมจะใช้สามก้อนนะครับ เห็ดฟางใน นี่ครับ ฉีกเลยครับ ฉีกเลย นี่ครับ หลังจากเราแกะเชื้อเห็ดแล้วนะครับ อ่า ขั้นตอนที่ขาดไม่ได้ในสูตรของผมนะครับ คือ ครับ แป้งข้าวเหนียวครับ ถุงละประมาณ อ่า ถุงเล็กนะครับ ก็ยี่สิบห้าบาท ใส่ไปเลยครับ แป้งข้าวเหนียว เป็นอาหารของเห็ดนะครับ อาหารของหัวเชื้อนะครับ อ่า ใส่แป้งข้าวเหนียวนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ แป้งข้าวเหนียวครับ ใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แป้งข้าวเหนียว นี่ใส่ไปเลยครับ อาหารของเห็ดครับ คนครับ เข้ากันเลย ใส่แป้งข้าวเหนียวนะครับ หลังจากเราเกียมนะครับ แป้งข้าวเหนียวคลุกเคล้ากับเชื้อเห็ดให้ทั่วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เอามาใส่เลยครับ เชื้อเห็ดใส่ทั่วเลยครับ ใส่ไปเลยครับ เชื้อเห็ด ใส่เชื้อเห็ดฟางโรยให้ทั่วเลยนะครับ ทั่วโพรงซีเมนต์เลย แต่ของผมนี่ ผมจะใช้เห็ดประมาณ สามก้อนนะครับ ใช้ฟางสูงประมาณ เกือบเต็มบ่อนะครับ เหลือประมาณสิบเซนนะครับ จะใช้จะทำให้ สามารถใช้เชื้อเห็ดฟางได้แล้ว ก็แล้วแต่ครับ ถ้าใครมีบ่อ วงส้วมเยอะนะครับ คือ แนะนำให้ดูนะครับ เทคนิคในการทำ เห็ดฟาง ให้บ่อซีเมนต์ครับ ถ้าบางถ้าท่านใดมี บ่อวงส้วมเยอะนะครับ ก็ จะทำให้เห็ดดอกใหญ่เกิดดีนะครับ ก็ใช้ประมาณ หนึ่งก้อนหรือหนึ่งก้อนครึ่งนะครับ แต่ผมใช้สามก้อนครับ ใส่ทั่วนะครับ ทั่วเลย ครับหลังจากเราโรยเชื้อเห็ดทั่วแล้วนะครับแล้วกดให้แน่นครับ กดให้แน่นเลยนะครับ ที่ไม่ขาดไม่ได้อีกอย่างนะครับนี่ครับ อาหารของเห็ดครับต้นกล้วยครับโรยไปเลยครับ เอาต้นกล้วยนะครับ มาหั่น เป็นอาหารของเห็ดฟางชั้นดีนะครับทำให้ดอกใหญ่ โรยไปเลย หรือท่านใดมี ผักตบชวาก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยครับ อาหารของเห็ดครับ ใส่ต้นวิธีใส่ต้นกล้วยนี่ก็จะทำให้เห็ดดอกใหญ่ขึ้นนะครับ สมบูรณ์นะครับ ใส่ไปเลย ใส่ต้นกล้วยให้ทั่วนะครับ เป็นอาหารของเห็ดนะครับ หลังจากเราใส่อาหารเห็ดแล้วนะครับก็คือ กล้วยนะครับตัวกล้วยนะครับมาหั่นฝานบางใส่พอประมาณให้ทั่วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะรดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มครับเสร็จแล้วหา ผ้ายางผ้าใบมาปิดไว้นะครับ สามถึงสี่วันนะครับถึงมาเปิดดูเพื่อ ให้เชื้อเห็ดเดินเต็มที่แล้วก็ราดน้ำตัดใยครับตอนต่อไปนะครับผมจะรดน้ำนะครับ อ่าวันนี้ไม่มีบัวนะครับมาใช้แบบนี้เลย รดให้ทั่วนะครับรดให้ชุ่มๆเลย ก่อนเรา น้ำใส่ครับ ขอแนะนำนะครับต้องเป็นน้ำคลองน้ำบาดาลหรือน้ำอะไรนะครับ ห้ามใช้ น้ำประปาที่มีคลอรีนนะครับทำให้เชื้อเห็ด ตายได้นะครับไม่สามารถเจริญงอกงามได้ น้ำมันชุ่มเลยครับ เสร็จแล้วก็ตอนน้ำมันชุ่มแล้วรู้ว่าชุ่มๆนะครับเรากดกดดูแล้วก็ ปิดฝาได้เลยครับปิดพยางได้เลย อีกสามวันเจอกันครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ครับแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าครับตอนตัดใหญ่ครับ